วันจันทร์นะคะ ดวงเช้าวันใหม่วันนี้อุ้ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็เป็นโชคเป็นลาภนะคะ วันนี้ อ่ะความฝันเป็นสื่อนำโชคเลขเก่า เซนคุณนะคะ คุณถือว่ามีเกณฑ์ถ้าความฝันเนี่ยจะให้โชคนะคะ เรื่องของการเงินก็ยังรอเงินนะคะ จับแพะชนแกะก็ยังมีความกังวลใจในเรื่องของเงินทอง สำหรับเรื่องของการงานนะคะ คิดถึง คิดถึงที่ทำงานเก่าหรือคิดถึงบริวารเก่าๆนะคะ การค้าการขายวันนี้ดีขึ้นอย่างช้าๆ แต่เราก็ยังไม่พอใจเกี่ยวกับหน้าที่การงานบางคนเนี่ย นะคะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหาเก่าๆลุกรามทำให้เรานอยไม่อยากทำงานวันนี้เซ็งนะคะ อารมณ์แบบเซ็งๆในเรื่องของงาน เซ็งคำพูดของคนนะคะอ่ะ ในเรื่องของความรัก อ่ะคนวันจันทร์วันนี้เหมือน move on ไม่ได้นะ ยังคิดถึงเรื่องราวความรักครั้งเก่า หรือคิดถึงคนรักเก่าอยู่นะคะ โดยรวมนะคะวันนี้ถ้าใครที่มีคู่ครองคนรักแล้ว คนรักอาจจะไม่สบาย หรืออยู่ด้วยกันก็เหมือนไม่ได้อยู่นะคะ อ่ะพูดกันน้อยลงความรักไม่หวานงอนกันน้อยใจคำพูดกันนะคะ เอ่อโดยรวมวันนี้เศร้าคิดมากคิดเยอะฟุ้งซ่านในลุกทุกด้านนะคะวันจันทร์วันนี้ห้ามคิดมาก บางคนก็เป็นห่วงลูกหลานบริวาร ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะคะ เป็นห่วงคนที่เรารักนะคะ โอเควันนี้การทำบุญของคุณควรทำบุญด้วยน้ำทำบุญด้วยไฟ เพิ่มแสงสว่าง ทำบุญกับน้องหมาน้องแมวทำบุญกับบ้านพักคนชรา สุขภาพวันนี้อาจจะดู คิดมากคิดเยอะฟุ้งซ่านคิดเรื่องเก่าคิดวนทำให้เครียดกังวลใจน้อยๆอารมณ์แบบไม่สบายใจวันนี้หมอดาวแนะนำให้คนวันจันทร์นะคะ หากิจกรรมนอกบ้านทำถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยคิดวนฟุ้งซ่าน เครียดนะคะ ออกไปข้างนอกไปช้อปปิ้งหรือไป หาเรื่องออกจากบ้านนะคะอย่าอยู่แต่บ้านนะวันนี้ไม่งั้นคิดเยอะระวังเป็นเอ่อ เขาเรียกว่า ซึมเศร้านะโรคฮิตนะคะโรคฮิตซึมเศร้านะคะแพนิคเนาะโดยรวมวันนี้นะคะ อย่าคิดมากทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปที่ทางที่ดีแต่เราใจร้อนอาจอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นปล่อยวาง บางคนอยากอยู่คนเดียวอยากไปปฏิบัติธรรมก็ไปนะทำบุญที่บ้านก็ได้วันนี้วันพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเทพเทวดา เจ้าที่เจ้าทางรอให้คุณเซ่นไหว้หรือ เจ้ากรรมนายเวรก็รอส่วนบุญจากคุณนะคะคนวันจันทร์วันนี้โดยรวมอย่าลืมทำบุญให้ โลกวิญญาณที่เรามองไม่เห็นเพราะว่าคนวันจันทร์เนี่ยมีเซนส์สื่อสารกับพวกเขาได้พวกเขาอาจจะรอบุญกุศลของคุณอยู่วันนี้นะคะเพราะว่าวันนี้วันพระนะ โดยรวมนะคะขอให้คนวันจันทร์วันนี้ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนานะคะโชคดีจ้ะ หนึ่งสี่เก้าแล้วก็หนึ่งแปดนะคะเลขหน้าไพ่